LEGEND SIAM PATTAYA ปลุกยักษ์ตื่นอีกครั้งพร้อมเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบใหม่สนุกทั้งวันมหัศจรรย์ทั้งเมือง งานนี้ค่ะเรียกได้ว่าปลุกยักษ์ให้ตื่นอีกรอบค่ะสำหรับ LEGEND SIAM PATTAYA ค่ะล่าสุดได้เปิดงานให้นักท่องเที่ยวค่ะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่อลังการอีกครั้งหลังจากได้รับผลกระทบจากพิษโควิด -19 โดยทางทีมผู้บริหารค่ะได้ปรับกลยุทธ์ทางการตลาดแบบใหม่ค่ะให้กับ LEGEND SIAM PATTAYA โดยปรับทัศนียภาพบริเวณรอบๆค่ะพร้อมเนรมิตพื้นที่ค่ะให้กลายเป็นงานวัดค่ะมีโซนบ้านผีสิงแม่นาคโซนเครื่องเล่นต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นไวกิ้งม้าหมุนชิงช้าสวรรค์นอกจากนี้ค่ะยังจัดให้มีโซนอาหารโซนตลาดน้ำที่เปิดให้คนไทยขายฟรีโดยไม่เก็บค่าเช่าค่ะด้านบรรยากาศในช่วงพิธีการปลุกยักษ์ให้ตื่นอย่างเป็นทางการค่ะต้องบอกเลยแหละค่ะว่ายิ่งใหญ่อลังการค่ะมีโชว์สุดพิเศษมากมายนอกจากนี้ค่ะยังได้รับเกียรติจากคุณสิริยาเทพเจริญรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชนค่ะร่วมในพิธีเปิดพร้อมด้วยเหล่าคนบันเทิงค่ะไม่ว่าจะเป็นสุนารีราชสีมาค่ะอาภาพรนครสวรรค์ที่มาร่วมสร้างสีสันภายในงานอีกด้วยค่ะ
ดิฉันศิริยาเทพเจริญในนามตัวแทนบริษัท LEGEND สยามค่ะค่ะ LEGEND สยามก็ถือว่าจากการปิด ไปจากโควิดนะคะ เที่ยวนี้ได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เรากลับมานี่เรา คิดว่ากลุ่มที่เรา research มาในสิ่งที่จะตอบสนองในความต้องการช่วงนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนไทยนะคะ คอนเซปต์เรา fully fun in one day ประมาณนี้ค่ะ มาที่นี่กินช็อป แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆ ให้คนไทยเข้ามาได้เยี่ยมชม จริงๆแล้วเรามี กิจกรรม มี AR Attraction นะคะ มี AR Attraction มีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีวัฒนธรรมสินค้าที่คนไทยชอบ มีของกินอร่อยอร่อยค่ะ เราแผนแรกก่อนตอนนี้เราคิดว่าพฤศจิกาธันวามกรานี้เราจะมีอีเวนต์ใหญ่ ๆ เกิดขึ้นใน Legend นี้อยู่ค่ะ และช่วงนี้เราก็จะเป็นช่วงให้คนไทยเข้าฟรี จนถึงสิ้นมกราเลยค่ะ ยังไม่ทราบคนไทยอาจจะเปิดฟรีตลอดก็ได้ แต่ตอนนี้ให้คนไทยเหมือนลงทะเบียนแฮชแท็กแล้วก็รับบัตรไปก่อน ค่ะเราทำตามมาตรฐานของชา มีการตรวจวัดไข้มีการทำความสะอาดแท็กคนเข้าก่อนค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมด้วย แล้วถือว่าเราอยากให้ที่นี่เป็นเหมือนโชว์รูมประเทศไทย จะดูโชว์ให้ต่างชาติ เราจะมีทั้งออฟไลน์ที่นี่ และต่อไปสิ้นปีนี้เราจะเป็นออนไลน์ virtual ให้คนทั่วโลกเข้ามาด้วยค่ะอนาคตเอาระยะสั้นๆ ก่อนตอนนี้ คิดว่าที่นี่เราก็มีความตั้งใจเรากับชุมชนชาติพันธุ์ ชุมชนฐานราก ก็จะเอาวัฒนธรรมกับศิลปะความรู้ของประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัด เข้ามาบอกชาวโลกหรือคนไทยที่อยากจะเรียนรู้ วัฒนธรรมและประเพณีสินค้า ที่ ของประเทศไทยเราด้วยค่ะ ตอนนี้จริง ๆ แล้วของเราตอนนี้ที่เราเพิ่งเริ่มทำเนี่ยจากเดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยคือ มีบ้านแม่นาค มี attraction อื่น ๆ มีงานวัด มี ช้อปปิ้ง เรายังมี AR attraction 8 จุดที่เกิดขึ้นทำเพิ่มขึ้นมา ก่อนปิดนี้ไป 4,000 ค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยยังไงก็ต้องกลับมา ประเทศไทยยังไงก็ต้องเป็นแลนด์มาร์คที่จะต่างชาติเป็นเป้าหมายอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คอนเซปต์เราไทยเที่ยวไทยก่อน ก็ฝากกับคนไทยด้วย Legend สยามอยากให้คนไทยทุกคนมามีส่วนร่วม ถือว่าที่นี่เป็นเหมือนโชว์รูมหรือเป็นบ้านของคนไทยด้วยกันที่จุดประสงค์ตอนที่สร้างอะค่ะ ก็อยากจะให้เป็นโชว์รูมประเทศไทยอยู่แล้ว และเรียนเชิญคนไทยนะคะ ช่วงนี้เข้าฟรีค่ะ